โอมอิมัสมิง พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวี ราชินีนาคขอม สัจจะบารมี ฤรือมะมะ ฤรือมามา ออยเตียนเมียนบาน โอมสวหะ ปูเชมิ
การบวงสรวงให้ถูกต้องมีคาถาของนางเป็นคาถาของนางที่นางให้อาจารย์นั่นแหละเป็นคนเขียนขึ้นมาส่วนใครไม่ได้เหรียญก็อธิษฐานเอาเดี๋ยวถ้าเจอตามเพจที่เขาปล่อยบูชาไม่แพงก็เช่าเลยเพราะว่าอาจารย์ไม่มีให้เช่าให้เฉพาะคนที่ทำบุญเพราะเราไม่ได้มีพุทธพาณิชย์ตรงนี้มาเกี่ยวข้อง
ในวันที่ท้องฟ้าสดใส แสงสว่างมักจะทำให้มีพลังแห่งความหวังเสมอ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถูกเลือกให้จัดพิธีบวงสรวง ทำบุญมหาสังฆทาน เปิดบารมีพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวี ตำนานราชินีนาคขอม ผู้ซึ่งถูกจองจำด้วยบ่วงกรรมนับพันปี วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ลูกหลานสายนาคที่ศรัทธาในพระแม่โสมา รอคอยที่จะทำพิธีส่งบุญเปิดบารมีถอดถอนคำสาป และปลดปล่อยดวงวิญญาณบริวารของพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวี ณ วัดพระธาตุภูเพก ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ในวาระนี้ อาจารย์วัน ฤทธิชัยศรีมงคลศรีสิรินาโค เป็นประธานในการจัดงานทั้งหมด ซึ่งการทำบุญใหญ่นี้ นอกจากจะถวายมหาสังฆทาน ยังมีการทอดผ้าป่า เพื่อระดมปัจจัยสร้างท่อน้ำ เพื่อนำน้ำจากด้านล่าง ไปใช้บนยอดเขาพระธาตุภูเพก ให้พระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรได้ใช้น้ำนี้
น้ำก็คือนาคนาคก็คือน้ำ ท่อหล่อเลี้ยงไปเพื่อบำเพ็ญปฏิบัติ พระจะได้ปฏิบัติอยู่บนนั้นเพราะน้ำที่นั่นไม่ค่อยมี นี่ก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาในเรื่องของ จัดบวงสรวงให้นาง และก็เป็นนิสงส์ของการทำพระป่าเพื่อเอาน้ำขึ้นไป บนยอดปราสาทภูเพก
อาจารย์มาอยู่ก็เลย อยากพัฒนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่าภูเพกเราเนี่ยมันอยู่ที่สูงน้ำมันกันดาร ต้องให้เทศบาลมาส่งนี่ก็เลยขอน้ำ ขอขอน้ำเจาะบาดาลนะนะก็เจาะบาดาลข้างล่างก็ได้น้ำอยู่
ซึ่งยอดถวายผ้าป่าในครั้งนี้มีจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์
ยปาตปาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตปาธัมมาทัสเนนะ
ในงานนี้มีพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพกจังหวัดสกลนคร และพระครูทวัฒน์ปิยาจารย์ หลวงตาตุล เจ้าอาวาสวัดประชาสมนึก เจ้าคณะตำบลตะโกตาพิ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
แล้วก็อธิษฐานจิต ไม่ดับ สังฆทาน ปฏิปฏิภายา
และได้รับเกียรติจากท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส รวมถึงท่านประหยัดธนาราช ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ผอ.ไพบูลย์กุลแพง การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนคร ท่านจิรพงษ์ทองชัย รองประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลนาหัวบ่อ และพลตรีรัชกิจอินทนธรรมรุงกุล ให้เกียรติร่วมพิธีในงานอันยิ่งใหญ่นี้
ผมณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมา ทำบุญทำกุศลร่วมกันในวันนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่พวกเรานะครับได้ร่วมกันกระทำในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องขอท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งสุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละคิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ตามแต่ก็ขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามสิ่งที่ทุกท่านมุ่งหวังหรือปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
พิธีบวงสรวงถูกจัดขึ้นอย่างปราณีตด้วยขั้นตอนที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงาม ทุกบทสวดที่ดังขึ้น ทุกการภาวนาของผู้ร่วมพิธี ทุกดวงจิตที่ตั้งใจหลายร้อยชีวิตที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อมาสร้างบุญและแผ่บุญไปสู่พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวี และดวงจิตวิญญาณที่เป็นบริวาร โดยเฉพาะดวงจิตเด็กเร่ร่อนที่ยังคงติดค้างอยู่ในภพภูมินี้
เหมือนโลกมนุษย์บางคนไปร่วมวัดทำบุญได้แต่บางคนไม่มีบุญที่จะไปก็เลยไม่ได้มา ดวงจิตญาณบางดวงยังมีกรรมอยู่ จะมาร่วมบุญก็ร่วมไม่ได้แต่บางดวงเมื่อหลุดพ้นตรงนั้นมารอบุญตรงนี้หลายร้อยหลายพันดวงที่จะได้รับบุญตรงนี้ และงานนี้ไม่จำเพาะแต่เรื่องของการปลดปล่อยดวงวิญญาณบรรพบุรุษยุคขอมไม่พอ จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเด็กน้อย ดวงวิญญาณเด็กน้อย ที่หลุดจากการทำแท้งที่เขาหมดกรรมกับตรงนั้นทำบุญให้กับดวงวิญญาณเด็กเสร็จแล้วบวงสรวงครั้งนี้มันเป็นการบวงสรวงที่ที่รอมาในเรื่องของพันปีจริงๆเพราะฉะนั้นใครได้มานั้นคือการคัดคนมาแล้วที่มีบุญสัมพันธ์กับยุคนั้น ส่วนใครไม่ได้นามีบุญในการร่วมสร้างแต่ไม่มีวาสนาในการดำเนินมาถึงที่นี่และมีสุภาษิตหนึ่งว่าถึงจะอยู่ไกลพันลี้ก็เจอกันได้คนไม่มีวาสนาอยู่ตรงหน้าก็หาไม่เห็น
เรามีคนที่เรารัก เรามีคนที่จงรัก เรามีหน้าที่ ทิวาวาน คือ การย้อนกลับมา ของกาลเวลา ที่ถูกกำหนดไว้ ณดินแดนปราสาทภูเพกแห่งนี้ ที่เราเคยอยู่มาแต่การก่อน กี่ภพกี่ชาติที่เฝ้ารอ เพียงเพื่อขอพบกัน ในวันนี้ กาลเวลาผ่านมาพันกว่าปี ในยุคศรีศากยมุนีโคดม ดวงจิตนี้ที่แสนจะลี้ลับ ส่องระยับท่ามกลางเวหา อดีตการแห่งกาลเวลา ย้อนกลับมาณวังเวียงแห่งนี้ กว่าจะได้พบกับเจ้าพี่ เจ้านางน้อยดวงจิตนี้ มีแต่ความขื่นขม พร่างพรมไปด้วยหยาดน้ำตา องค์พ่อศิวะพระแม่อุมา อ้อมกอดแห่งฟ้า ได้โปรดประทานมา ด้วยความเมตตาและปราณี ของมีค่าที่มอบให้ จะเทิดทูนไว้เหนือดวงชีวา จากนี้ไปจะไม่โศกา ขอสัญญาอย่างอาวรณ์ ส่งแรงใจสนับสนุน โอบเอื้อและเจือจุน ร่วมสร้างผลบุญ อันยิ่งใหญ่ จากนี้จะเปลี่ยนไป เหลือไว้เพียงภาพลวง ทุกสิ่งอย่างที่เคยหวง จะลุล่วงผ่านกาลเวลา ดัง ฟ้าสั่งไว้ ให้เราได้มาพบกัน จากวันนั้นถึงวันนี้ ที่รอมากว่าพันปี ในงานบวงสรวงพระแม่โสมา ศรีวิกานาคเทวี ขอทุกดวงจิตทุกชีวี เกษมสุข นิรันดร์กาล
พันปีที่รอคอยของพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวี จากนี้ไปเชื่อว่าบุญบารมีของพระแม่ได้เปิดแล้ว ลูกหลานของพระนางต้องยึดสัจจะเป็นบารมี ยึดเอาความดีเป็นที่ตั้ง หมั่นสะสมบุญกุศล ขัดเกลาจิตใจให้ละเอียดยิ่งขึ้น ผมเชื่อเหลือเกินว่าบุญจะนำทางให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบยั่งยืนจริงๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่าบุญที่เราร่วมกันทำในวันนี้ นอกจากจะเกิดขึ้นกับพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีแล้ว บุญนั้นได้เกิดขึ้นในใจของเราทุกคน ถึงแม้ว่าเราไม่เคยเห็นว่าบุญหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เราสัมผัสมันได้ด้วยจิตที่ประภัสสร ความรู้สึกนี้อธิบายคำว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้ ได้อย่างชัดเจน การได้ละซึ่งกองกิเลส เพื่อได้มาซึ่งกองบุญอันบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่ประเสริฐและมงคลแก่ชีวิตแล้ว
ตั้งใจก็คือว่าจะมานั่งภาวนาเพื่อที่จะถวายบุญให้กับพระแม่โสมาศรีวิกานาคาเทวี เรารู้ว่ามีพระเกจิ คือมีพระสงฆ์มาร่วมกับพิธีบวงสรวงนี้ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งว่า พิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์ และ ไม่เหมือนพิธีบวงสรวงทั่วไป และที่สำคัญมีโรงทานมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็มีการอุทิศบุญให้กับดวงจิตดวงวิญญาณของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ถวายผ้าป่าอย่างเงี้ยค่ะทำบุญผ้าป่าด้วย ซึ่งขอเป็นดวงจิตอีกดวงหนึ่งที่ได้มาส่งกระแสบุญนี้ให้กับองค์พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีค่ะ มามอบบุญโดยตรงเลยค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีเนาะ เป็นวันดีที่ลูกหลานได้มาทำให้ ศรัทธาจะร้องไห้ น้ำตาจะไหล ค่ะ ก็เป็นศรัทธาในตัวท่านนะคะศรัทธาอยู่
การทำบุญเป็นวิธีหนึ่งในการฝึกจิตใจให้มีเมตตา กรุณา ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า บุคคลใดที่ทำบุญไว้ บุญนั้นจะเป็นที่พึ่งที่อาศัยของบุคคลนั้นในภพชาติต่อไป บุคคลใดที่ทำบุญไว้ดีแล้ว บุคคลนั้นจะมีความสุขและความเจริญอยู่เสมอ
สายมูนะ ถ้า มูไม่ถูก จะเข้าสู่เส้นทางของความโลภ เหมือนที่เรากำลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำเมื่อเราโลภเมื่อไหร่ปุ๊บเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเล่นงานทันทีเลยท่านเม้นข่าวกระแสจิตความโลภของมนุษย์มาก สายมูต้องควรระวัง อย่ามูแล้วไปหลงว่าฉันจะต้องรวยเหมือนที่เราเห็นอันนั้นเป็นบุญเก่าของท่านความงมงายกับความศรัทธาเป็นเส้นกั้นบางๆถ้าศรัทธาไม่มีปัญญา ควบคู่ไปจะสู่เรื่องของความงมงายทันทีเลยและตอนนี้ผนวกกับเศรษฐกิจมันแย่ทุกคนหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งแต่จะหาพระธรรมมาชโลมจิตนั้นมันไม่ทันการพระธรรมเป็นของเย็น แต่สายมูมันเป็นของร้อน ที่จะตอบสนองกับกิเลสมา เลยพระธรรมต้องทิ้งไว้ก่อนต้องไปหาโชคลาภ ถ้าคุณอยากจะมีโชคลาภเปลี่ยนชีวิตดีขึ้นหนึ่ง บ้านของคุณที่อยู่ต้องสะอาดพอ สอง คนอยู่ในบ้านต้องสวดมนต์ไหว้พระเพื่อให้เทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางที่ล่วงลับดับกายมาร้อยพันปีเจ้าบ้านเจ้าเรือนตรงนั้นเขาได้เห็นบุญกุศลที่ท่านแผ่จากจิต สามศีลคุณต้องเพียงพอที่จะทำให้ก่อเกิดเรื่องของโภคทรัพย์ก็พวกเรารับศีลมาก็บอกว่าสีเลนะโภคสัมปทาผู้ใดถือศีลได้ผู้นั้นย่อมมีโภคทรัพย์ ถ้าจะมูให้เป็นต้องอยู่ในศีลฐานของการสวดมนต์บำเพ็ญกรรมฐานด้วย มันต้องสะอาดด้วยศีลพอสมควร และถ้ามันยังไม่สำเร็จต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ พิสูจน์กันไปเลยถ้ามันไม่รวยเลิกนับถือทั้งนั้นเลยเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเอาพระธรรมเป็นที่ตั้ง ไอ้เรื่องอย่างอื่นทิ้งไปเลย อันนี้ขอแนะนำเลย อย่าไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้
พิธีบวงสรวงได้จบลง แต่ภารกิจของอาจารย์วันยังไม่จบสิ้น การนำเหรียญพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีไปถวายแด่เกจิพระอาจารย์ห้ารูปเป็นความประสงค์ของพระแม่ซึ่งอาจารย์วันได้ทำไปเรียบร้อยแล้วสี่รูปนั่นก็คือ หนึ่ง พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตสีโลเจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพกจังหวัดสกลนคร สอง พระครูทวัฒปิยาจารย์หลวงตาตุลเจ้าอาวาสวัดประชาสมนึกจังหวัดบุรีรัมย์ สาม พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ดอกเตอร์พระครูไทยผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศารามหรือม่อนพญานาคจังหวัดพะเยา สี่ พระอธิการพิษณุสันตมโนเจ้าวาดวัดโนนตูมสรารามหรือวัดป่าดงหนองตาลจังหวัดอุดรธานี และเหลืออีกหนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ไปมอบให้เป็นเกจิพระอาจารย์เช่นกันซึ่งขอสงวนนามท่านไว้ก่อน ด้วยภารกิจนี้ถูกเชื่อมไปถึงงานบุญใหญ่ของทางวัดโนนตูมสรารามหรือวัดป่าดงหนองตาลที่มีความประสงค์จะสร้างรูปเหมือนของพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีด้วยทองเหลืองสูงถึงสามเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรซึ่งสูงที่สุดในประเทศไทย โดยมีพระอธิการพิษณุสันตมโนท่านเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีอาจารย์วันฤทธิชัยศรีมงคลศรีสิรินาโคเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งจะมีการหล่อรูปเหมือนนี้ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบุญนี้สามารถติดต่อกับทางวัดได้โดยตรงและขอร่วมอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยครับ อะไรที่ทำให้เหรียญโบราณยุคขอมพันปีต้องตกไปอยู่ในมือของพระเกจิอาจารย์ดังห้ารูปนี้ ทั้งห้ารูปมีความเกี่ยวพันอย่างไรกับพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีเรามีคำตอบให้ติดตามชมเร็วๆนี้ เพราะโลกนี้มีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องธรรมดามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปจึงมีการพบเจอผูกพันเป็นบุพกรรมและมีการจากลาในแต่ละภพชาติ ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างบุคคลต่อบุคคลเท่านั้นสังขารตัวเราก็อยู่ในภาวะนี้เช่นกัน
หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา ดังแมงมุมที่วางสายใยกลับติดใยที่ตนสร้างมา เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป ห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมา ในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลาย เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย ที่เคลื่อนไหวในลมหายใจ ที่มีแต่ปัญญา